ตาพรกล่าวถามหลวงพี่ว่าถ้าท่านไม่ประสงค์ไปที่ไหนอีกขอนิมนต์ ท่านให้จำอยู่ที่วัดนี้เลยได้ไหมขอรับ เมื่อได้ยินคำขอของตาพรหลวงพี่สุมนกล่าวอย่างอ่อนโยนก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเมตตาว่าโยมพรเราทุกคนล้วนมีหน้าที่และภาระที่ต้องกระทำพระอาจารย์เองมีความตั้งใจที่จะธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบและสร้างบุญบารมีให้ครบถ้วนบริบูรณ์แต่หากวันใดที่วัดแห่งนี้ต้องการที่พึ่งทางใจอีกพระอาจารย์ยินดีจะกลับมาเสมอไม่ต้องห่วงนะโยม ตาพรพยักหน้าด้วยความเข้าใจแม้จะเสียดายแต่ก็รู้ว่าหลวงพี่สุมนมีจุดหมายอันยิ่งใหญ่ ตาพรกล่าวขึ้นด้วยความเคารพว่าถ้าเช่นนั้นข้าจะดูแลวัดนี้ให้ดีและจะรอหลวงพี่เสมอขอรับขอให้หลวงพี่ธุดงค์อย่างปลอดภัยและได้พบกับธรรมที่ท่านแสวงหา หลวงพี่สุมนกล่าวอย่างอ่อนโยนพลางให้พรตาพร ขอให้โยมพรมีสุขกายสุขใจประสบแต่ความสงบเรนหากวันใดเราจะได้พบกันอีกก็ขอให้เป็นวันที่จิตใจเต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศล ในตอนกลางคืนหลวงพี่ออกเดินจงกรมที่ลานข้างๆกุฏิสักพักใหญ่ๆมีแสงวิบวิบวับวับอยู่หลังศาลา หลวงพี่สุมนหยุดเดินจงกรมชั่วครู่หันไปมองแสงวิบวับที่ปรากฏอยู่หลังศาลาด้วยความสงบแม้เป็นแสงที่ดูผิดปกติแต่ท่านไม่หวั่นไหวท่านก้าวเท้าอย่างนุ่มนวลเดินเข้าไปใกล้เพื่อตรวจสอบเมื่อมองไปที่แสงนั้นก็พบว่าเป็นร่างของดวงวิญญาณเก่าแก่แต่งกายแบบโบราณท่าทางเคารพศรัทธายืนพนมมืออยู่ ดวงวิญญาณนั้นกล่าวขึ้นอย่างนอบน้อมข้าพเจ้าขออนุญาตมาปรากฏตัวต่อท่านข้าพเจ้าคือผู้ที่ดูแลวัดนี้อยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ข้าพเจ้ายินดีที่วัดนี้ได้มีพระมาจำพรรษาและบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ดีขึ้นอีกครั้ง หลวงพี่สุมนพยักหน้าอย่างสำรวมและกล่าวด้วยน้ำเสียงเมตตาข้าพเจ้าอนุโมทนาในกุศลจิตของท่านหากท่านยังมีสิ่งใดที่ต้องการฝากฝังให้กระทำเพื่อวัดนี้ข้าพเจ้าพร้อมช่วยเหลือเต็มที่ ดวงวิญญาณนั้นรู้สึกปลื้มปิติเพียงเห็นวัดได้รับการดูแลและมีชาวบ้านมาทำบุญอย่างสม่ำเสมอข้าพเจ้าก็สุขใจแล้วแต่หากจะช่วยเพิ่มบารมีให้วัดนี้ข้าพเจ้าฝากคำอธิษฐานนี้ไว้ให้ท่านช่วยสืบสานการสอนธรรมะแก่ชาวบ้านให้วัดแห่งนี้เป็นที่พึ่งทางใจต่อไปด้วยเถิด หลวงพี่สุมนรับคำฝากฝังนั้นอย่างสงบท่านนั่งลงพนมมือและกล่าวคำอธิษฐานเพื่อให้ดวงวิญญาณได้พบกับความสงบสุขในภพภูมิใหม่ และให้วัดนี้เป็นที่สงบร่มเย็นแก่ทุกผู้ทุกนามที่มาเยือน เมื่อคำอธิษฐานสิ้นสุดดวงวิญญาณนั้นค่อยๆจางหายไปในแสงสว่างวับวาบทิ้งไว้เพียงความสงบเยือกเย็นในลานวัด เช้าวันต่อมาหลังจากกลับจากบิณฑบาตท่านได้ชวนตาพรไปดูที่ข้างหลังศาลาว่ามีอะไรอยู่บ้างและได้พบว่าเป็นลังไม้เก่าๆผุดขึ้นจากดิน หลวงพี่สุมนและตาพรมองลังไม้นั้นด้วยความสงสัยตัวลังไม้ทำจากไม้เก่าแก่มีร่องรอยของการฝังดินมายาวนานจนผุกร่อนเล็กน้อยแต่ยังคงสภาพไว้ได้ดีตาพรมองหน้าหลวงพี่ด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงสัยและตื่นเต้น หลวงพี่ขอรับในลังนี้จะมีอะไรอยู่หรือขอรับตาพรถามเบาๆหลวงพี่สุมนกล่าวขึ้นอย่างสงบสิ่งที่พบนี้อาจเป็นของเก่าที่คนสมัยก่อนเก็บรักษาไว้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อวัดเราลองเปิดดูกันเถิดเพื่อดูว่ามีอะไรที่เราจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เมื่อเปิดลังไม้ออกภายในกล่องนั้นมีแผ่นทองจารึกธรรมคำสอนโบราณพร้อมด้วยพระพุทธรูปขนาดกลางซึ่งทำจากทองคำบรรจุอย่างเรียบร้อยหลวงพี่สุมนต์พนมมือและกล่าวอนุโมทนากับสิ่งที่พบ ตาพรสิ่งนี้อาจเป็นของที่บรรพชนเคารพบูชาและตั้งใจเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นสมบัติธรรมเราจะนำพระพุทธรูปนี้ไปตั้งไว้ในศาลาเพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้สักการะส่วนคำสอนโบราณนี้ข้าพเจ้าจะศึกษาดูและนำมาใช้ในการแสดงธรรมให้เกิดประโยชน์ต่อชาวบ้านต่อไป ตาพรยิ้มออกมาอย่างยินดีเป็นบุญของพวกเราที่ได้พบของมีค่าขนาดนี้วัดเราจะได้เป็นที่พึ่งทางใจให้ชาวบ้านได้อย่างแท้จริง หลังจากข่าวการค้นพบพระพุทธรูปเก่าแก่ในวัดแพร่สะพัดออกไปชาวบ้าน จากทั้งใกล้และไกลต่างพากันเดินทางมายังวัดเพื่อกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ด้วยความเคารพและศรัทธาบ้างก็นำดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องบูชามาถวาย บรรยากาศที่วัดเงียบสงบและอิ่มเอิบไปด้วยแรงศรัทธาจากทุกคนหลวงพี่สุมนได้กล่าวสอนและให้ชาวบ้านได้ฟังธรรมเป็นครั้งคราวเพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงการมีชีวิตที่มีความสุขและเจริญในธรรม ตาพรเองก็รู้สึกปลื้มใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์สำคัญนี้เขาได้อาสาดูแลความเรียบร้อยรอบวัดและช่วยจัดที่นั่งให้ผู้คนที่มาสักการะเป็นการตอบแทนพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง หลังจากนั้นวัดแห่งนี้ก็กลายเป็นที่รู้จัก ในฐานะสถานที่ที่มีพระพุทธรูปทองคำอันศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านต่างพากันมาทำบุญและปฏิบัติธรรมกันอย่างต่อเนื่องทำให้วัดนี้กลายเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนในพื้นที่ หลายคนที่เดินทางมากราบไหว้พระพุทธรูปทองคำองค์นี้กลับไปแล้วพบว่าชีวิตดีขึ้นบางคนได้ผลสำเร็จ ในหน้าที่การงานบางคนหายจากโรคภัยบ้างก็รู้สึกสบายใจและสงบ ในจิตใจเมื่อตั้งใจขอพรอย่างศรัทธาและมีความเพียร เมื่อได้ผลสำเร็จตามที่หวังพวกเขาก็กลับมาที่วัดอีกครั้งเพื่อทำบุญและกราบไหว้พระพุทธรูปด้วยความสำนึกในพระคุณนำสิ่งของมาถวายรวมถึงเครื่องสักการะต่างๆทั้งดอกไม้ธูปเทียนและอาหารแห้งหลวงพี่สุมนเห็นเช่นนั้นจึงเทศนาสอนให้ชาวบ้านรู้จักการพึ่งพาความเพียรของตนเองควบคู่ไปกับการยึดมั่นในศีลธรรมเพื่อให้ความสำเร็จนั้นยั่งยืนและเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง